อ่ะเพื่อนๆครับตอนนี้ก็
ฟังจบงานไม่จบ
อยู่บนถนน แถวคลองถมแล้วนะเพื่อนเดี๋ยวเราไปตามหาอะไหล่กัน ป่ะเราไปลุยกันครับเพื่อนนี่ตามหาอะไหล่ใน ใบลิสต์รายการนี่นะครับ เดี๋ยวข้ามไปฝั่งนู้นพี่จะมีอะไร ไปไหมพี่ปะ โอ้ยวิ่งหนูเอ้ย
I wanna say something. Yeah. Let's go. Yeah, I don't know where she came from, but goddamn, I wanna say something.
สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนในช่อง YouTube Old School นะครับกลับมาพบกับพวกเราวันนี้นะครับวันนี้ผมจะพาเพื่อนๆนะครับ ไปพบกับรุ่นพี่ผมคนหนึ่งนะครับ เราจะไปที่คลองถมกันนะครับอ้าวมาพอดีเลยพี่เก็ทนะครับเพื่อนๆน่าจะเคยดูพี่เก็ทในช่องนะครับ โอ้โหมาพอดีเลย นี่เพื่อนๆเดี๋ยวเราจะเอา รถเบนซ์ตาตั้ง 114/8 สีชมพูคันนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะไป คลองถมกันนะเพื่อนๆ เดี๋ยวจะไปซื้ออะไหล่กันวันนี้นะครับเดี๋ยวผมจะพาเพื่อนไปเดินเล่นที่คลองถมแล้วก็ไปดูอะไหล่รถพอดีจะไปซื้ออะไหล่แบบพวก ประตูมือหมุน แล้วก็อุปกรณ์ นิดๆหน่อยๆนะครับ ไปใส่คันเซเลเต้อันนี้ผมล็อกรถเรียบร้อยแล้วไปเดี๋ยวเราไปกัน สวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่
ขออนุญาตนะพี่เดี๋ยวผมเอากล้องวางก่อน ข้างหลังขึ้นได้ไหมพี่ เกณไม่ไปลงดูวอลโว่ผมหน่อยเหรอ <laughs> โชว์หน่อยโชว์หน่อย เห็นพี่เล่นสี่ประตูก็เลยจัดมาเล่นบ้าง
มีคนซื้อแน่นอน
ผมตั้งไว้149พี่แพงหน่อยแต่ว่าแบบไม่ได้รีบมากอะพี่ อันนี้ก็ไปใส่มาใหม่พี่เกต บานข้างหลัง
อ๋อเหรอ อ๋อ
อันนี้ก็ที่หุ้มมาพี่ที่บอกพี่อะ ไงพี่
อืม
อันนี้หุ้มมาใหม่ละ2,000ค่าแรง
หาซื้อยากรถพวกนี้
ใช่พี่มันเป็น114ด้วยไงถ้าเป็น244มันจะเยอะพี่เกตอันนี้ผมก็เลย ซื้อมามันมีหูช้างกับพี่ด้วยไงผมก็เลยเฮ้ยเออเท่ดีว่ะอะไรเงี้ยก็เลยแบบเอ้ยชอบอะไรเงี้ย
อ๋อ ไปหามาจากไหนครับคันนี้
เจอ ในกลุ่มเนี่ยแหละพี่เดี๋ยวผมเปิดให้ดู
อ๋อ
เกตดูฝั่งนี้ก็ได้ฝั่งนู้นผมล็อกประตูไว้กุญแจอยู่บนบ้าน
อ๋อโอ้ย เดี๋ยวอ่ะ
ภายในกิฟเลยนะเขาเก็บมาให้แล้ว
เครื่องอะไร
เครื่องเป็นเครื่องโตโยต้ามั้งพี่ถ้าผมจำไม่ผิดนะ
ลายไม้ด้วย
ใช่เกียร์ออโต้
เครื่องอะไรนะ
เครื่องโตโยต้าพี่จำไม่ได้ละ
อะไรวะสมัยก่อนที่คนนิยมกันอ่ะ 1G อะไรวะ
น่าจะพี่
เบนซินนะ
เบนซิน
1G เลี้ยวเลย
มาพี่เดี๋ยวเราไปคันนี้กันดีกว่า อ่ะเพื่อนๆครับเดี๋ยวเราไปนั่งรถพี่เก็ทดีกว่าครับเดี๋ยวเราไปเจอกันที่นู่นแล้วกันคลองถมไปลุยหาซื้ออะไรกันคืนนี้เอ้ยวันนี้ โอเค โอเคครับเพื่อนๆครับตอนนี้ก็มาถึงบนถนน แถวคลองถมแล้วนะเพื่อนๆนะกำลังจะไปจอดรถกันนะครับแล้วเดี๋ยวผมพาเพื่อนไปดู
ร้าน
พวกอะไหล่รถวันนี้แล้วกันเดี๋ยวพี่เกตน่าจะมีร้านที่เขาอยากไปดูด้วยนะครับ พี่เกตอยากเอาอะไรนะพี่จะไปดูอะไรนะวันนี้
วัดความร้อนนะ
วัดความร้อน เดี๋ยวมาใส่แต่งในรถเบนซ์พี่เขานะครับแต่ว่าผมจะไปหาพวกอะไหล่ ของมิตซูบิชิเซเลเต้คันสีแดงเมื่อกี้ก็ทำการซื้อขายกับพี่เจ้าของเรียบร้อยแล้วตอนนี้ก็
คลองถม
เราจะมาหาเก็บอะไหล่ให้เขานะครับเดี๋ยววันนี้เพื่อนๆไปรอชมคลิปวันนี้แล้วกันนะครับว่ามีอะไหล่อะไรบ้างที่ผมไปตามซื้อให้นะครับก็คือว่าหลังจากที่เราขายรถให้แล้วเนี่ย ไม่ใช่ว่าเราจะทิ้งลูกค้านะเพื่อนๆนะผมก็ไปตามเก็บงานให้เขาด้วยนะครับ เมื่อกี้ก็ทำสัญญาซื้อขายแล้วก็พี่เขาก็ให้เซ็นเรียบร้อยเลยโหเป๊ะมาก <laughs> กลัวเราลืมว่าต้องทำอะไรบ้าง
พิมพ์ให้เห็นเลยอะไรอะไร
ทีมไม่เห็น
งงเลยขนาดนั้นเลยนะ
<laughs> ก็คือเมื่อวานคุยกันก่อนซื้อแล้วทีเนี้ยพี่เขากลัวเราลืมก็เลย พิมพ์เป็นข้อความให้เลยนะครับก็มีเก็บแอร์ แบบดูแลเรื่องแอร์ความเย็นอะไรเงี้ยนะครับ ก็มีมือหมุนกระจก มีเก็บงานหนังภายในรถแล้วก็ ขัดเคลือบสีรถยนต์ให้ แล้วก็พวกช่องแอร์พวกกับอะไหล่กระจกอะไรพวกนี้นะครับก็ประมาณ10รายการแต่ที่ผมจำได้เอาใบมาอยู่ใบที่พี่เขาเขียนให้เนี่ยเดี๋ยวเราจะไปเดินหาที่คลองถมแถววรจักรเนี่ยถึงละสี่แยกวรจักรเพื่อนๆช่วงนี้โควิดก็ถนนก็เงียบๆเหงาๆเลยนะครับรถไม่ค่อยติด
ว รจักรวรจักรนี่จักรยานปะ
<laughs> ไม่รู้เหมือนกันพี่
มีนะพวกอะไหล่จักรยาน
มีทุกอย่างมีทุกอย่างเกตไม่ได้มานานเลยครับของผม
ไม่ได้มา เป็นเด็กบ้านนอก
<laughs>
ชานเมือง
อยู่แต่รู้จัก <laughs> อ่ะถึงแล้วเพื่อนๆ อ่ะเพื่อนๆครับตอนนี้ก็
ฟังจบงานไม่จบ
อยู่บนถนน แถวคลองถมแล้วนะเพื่อนเดี๋ยวเราไปตามหาอะไหล่กัน เดี๋ยวชิ้นแรกน่าจะไปเอา ฝาครอบแอร์ ป่ะเราไปลุยกันครับเพื่อนนี่ตามหาอะไหล่ใน ใบ list รายการนี่นะครับ นี่เขาเขียนมาให้ผม10 รายการเลย <laughs> จำแม่นเลย อ่ะเพื่อนเดี๋ยวเราไปลุยกันคลองถม ถือว่าพาเพื่อนมาเที่ยวด้วยแล้วกันนะครับ ครับพี่จิ้มเลยครับ แวะซื้อลูกชิ้นปิ้งแป๊บหนึ่งหิวข้าว ดูน้ำจิ้มพี่เขาน่าจะอร่อยนะครับเพื่อน ถึงแล้วเพื่อน เจอแล้วอะไรช่องแอร์ นี่ไง ตัวนี้ครับที่เราจะซื้อกันวันนี้ เอาไปใส่ของมิตซูบิชิเซเลสเต้นะครับของผม มันเป็นขอบโครเมียมสวยดี มันมี2ไซส์เพื่อนๆ ไซส์เล็กกับไซส์ใหญ่ ไซส์ใหญ่ แต่ของเราใช้ไซส์เล็ก พี่ซื้อไอ้นี่ครับ เอาอันหนึ่งครับแล้วก็มือหมุน มือหมุนมือหมุน มือหมุนมันเป็นของรุ่นอะไรครับ หรือว่าใส่กันได้หมดครับ
ไม่ได้จะเอายี่ห้ออะไรล่ะคะ
มิตซูครับ
มิซูแบบนี้
อ๋อนี่มิตซู มันจะตรงล็อกกันเหรอครับถ้ามิซู
อืม อืม
รถคลาสสิกนะ
มิซู
แล้วพวกนี้มันจะเป็นอะไรครับ
อันนี้ก็ดัสสาม
จอสัน ไอเนี่ย
อันนี้โตโยต้า
อ๋อ นี่เพื่อนๆเห็นไหมมันหน้าตาไม่เหมือนกัน แต่มิซูครับคู่หนึ่ง ไอ้นี่ล่ะ
อันนี้ก็ อีกแบบหนึ่ง
มิซูแหละ แล้วก็อันนี้อันนึงอเล็ก สองอย่าง แล้วก็กระจกมีป่ะครับกระจกอันเล็กๆกระจกแบบอันนี้ครับที่มองหลังอ่ะ
กระจกไม่มี ไม่มี
อ๋อไม่มีครับ อย่างเพื่อนๆขาดเหลืออะไรก็ร้านนี้มีขายนะครับพวกอุปกรณ์แอร์ ช่องแอร์ ไฟ มือหมุน มือเปิดประตู ครบเลยมีทุกอย่างเลย ของถมเงียบเหงาเหลือเกิน <laughs> ปกตินี่คนเพียบเลยพี่ นี่อยู่ช่วงประมาณ โซนด้านหลังแล้วเพื่อนๆนะเดินลงมาจากลานจอดรถนะครับแล้วก็ ตรงมาเลยตรงออกจากถนนใหญ่อะถอยมาข้างหลังนะครับเดินตรงมาเรื่อยๆมันจะมีขายของตลอดทางเลย เนี่ยพวกอะไหล่รถอะไรอย่างเงี้ยเพื่อนๆมาหาดูได้ตรงนี้ก็อยู่ข้างหลังคลองถม แล้วเดี๋ยวเสร็จตรงนี้เดี๋ยวเราไปวรจักรต่อไปหากระจก มองหลังร้านนี้ไม่มีขายนะครับตรงนู้นจะเป็นอะไหล่รถซะเยอะแต่ตรงนี้จะเป็นแบบ ของแบบตกแต่งกระจุกกระจิกอะไรเงี้ยมีเยอะแล้วก็เครื่องมือช่างนะครับ มาได้มาแล้วเพื่อนๆสรุปข้างเดียวพอใช้ได้ มันเข้าอีกทีเมื่อไหร่ครับคุณนะ อ๋อสั่งออนไลน์ก็ได้ใช่ไหมครับ ส่งได้ใช่ไหมครับ
เออตอน
โอเคขอบคุณครับ ซื้อได้ละไปเดี๋ยวไปดูกระจกต่อ พี่เอาอะไรไหมพี่ เดินเล่น
เห็นแล้วหายาก
<laughs> หายาก
มีอุปกรณ์อะไรอะโควิดเยอะ
<laughs>
ร้านเปลี่ยนขายอุปกรณ์โควิด
อ้าวอะไรแกวะน่ะ อ่ะพี่
เหลืออันนึง
เอาได้เลย
พอดีไปหาเลยอะเจอพอดี
เจอได้ไงเนี่ย
ไปเก็บของมาเจอพอดี
รุ่นเดียวกันเลยใช่ไหม
อ่ารู้เดียวกัน
<laughs> สรุปได้2 อัน โคตรฮาเลยครับเพื่อนๆตอนนี้ก็ดูให้ดูบรรยากาศว่ามันเงียบเหงาขนาดไหนยุคโควิด สงสารคนขายของมากเลยผมก็เป็นพ่อค้าคนหนึ่งนะเพื่อนๆดูดิถนน นี่ประมาณบ่าย 3นะเนี่ย รถแทบไม่มีวิ่งอ่ะคลองถมเพื่อนๆคิดดูดิถนนวรจักรอ่ะ ปกตินี่แม่งแบบเบียดกันแบบโอ้โหรถนี่แทบจะ แย่งกันวิ่งอ่ะเพื่อนๆเวสป้ารถยนต์แท็กซี่ตุ๊กตุ๊กโอ้โหเพียบเลย ไม่ไหวไม่ไหว ตรงนี้ต้องหาอะไรทำก็แก๊กๆก่อนนะครับขายของเลยก็ลำบาก นี่ผมมาแวะกินร้านก๋วยเตี๋ยวประจำเจ้านี้อร่อยมาก นี่ ก๋วยเตี๋ยวเนื้อลูกชิ้นเนื้อนะครับ เดี๋ยวแวะนั่งกินก๋วยเตี๋ยวแป๊บหนึ่งนะครับ นี่ แต่เราจะนั่งกินกันตรงนี้ใช่ไหมพี่ <laughs> นั่งกินกันตรงพื้นใช่ไหม
รักษาระยะห่าง
<laughs> รักษาระยะห่างนะ กินแบบชิวๆ รอก๋วยเตี๋ยวกันผมสั่งไปแล้วเล็กเนื้อเกกินเนื้อกินอะไรนะพี่ก๋วยเตี๋ยวเส้นอะไรใหญ่ใหญ่ ได้แววเส้นเล็กกูผักน่ากินมาก ลูกชิ้นเนื้อนะครับ เดี๋ยวเราไปนั่งกินก๋วยเตี๋ยวกัน ขอบคุณครับ โอเคเพื่อนๆตอนนี้ก็อยู่บนถนนวรจักรแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะ ข้ามฝั่งไปฝั่งนู้นดูว่ามีของอะไรขายบ้างนะเป็นอะไหล่รถคลาสสิกนะครับเพื่อนๆ แต่ตรงนี้ผมจะพาพี่เกตมาดูไมค์ก่อน นี่พี่เกตร้านนี้ร้านนี้ นี่ถึงแล้วไมค์วัดความเร็ว เกตเอาไมค์อะไรนะ ความร้อน
ไม่ต้องไปถามช่างก่อนว่าใส่ด้วยกันได้
ใส่ได้เนี่ยพวกนี้มันมีทุกอย่างเลย
แต่ถ้าจะขายแล้วจริงๆไม่ต้องใส่ก็ได้
ที่ไมค์วัดความร้อนมีป่ะครับ ตัวเท่าไหร่ครับ
ตัววัดความร้อนตัวหนึ่ง750ครับ
750
ตัววัดความร้อนนะครับ
ของแบบอันนี้อนาล็อกหรือแบบนี้พี่
โอทีเนี่ยครับตัวนี้ครับใช้คนใช่ครับ
แบบนี้ฮะ ที่บนรถคลาสสิกก็ใส่กันนะพี่อย่างเงี้ยแหละผมก็ซื้ออย่างเงี้ยไปใส่ พวกนี้ก็เป็นดิจิตอลแต่ว่านี่มัน อันนี้มันจะคลาสสิกกว่าถ้าพี่เดาอะไรเงี้ย พี่มีกระจกอันนี้ไหมครับกระจกมองหลังขายไหม อันเล็กๆอ่ะ
มันมี
ใส่รถคลาสสิกอะพี่ ขอด้วยหน่อยครับพี่ ไอจุกนี้มันมาตรฐานไหมพี่ผมจะเอาแค่หัวมัน
ไม่แน่ใจครับ
ตัวเท่าไหร่พี่
นี่อะไรเนี่ย280
มีแบบ เล็กกว่านี้ไหมหรือว่ามีไซส์เดียว
ไปเดียว
ไซส์เดียวเลยเหรอพี่ โอเคครับเอาได้ครับ ได้แล้วเพื่อนกระจก280 บาท เอาไปใส่มิซูซิ มิซูบิชิเซเลเต้กันแดง มันติดข้างบนผมอ่ะมันใหญ่ไปเพื่อนแล้วมันติด ไอ้แป้นไฟข้างบนต้องซื้ออันใหม่อันเล็กๆหน่อย ได้ละ ได้แล้วเพื่อน280กระจก เขาเรียกอะไรกระจกเก๋งกระจกสองหลังอันเล็กๆนะครับตามสเปคผมเลย เก็ตได้ละ พาพี่ชายมาเดินเล่น <laughs> เดี๋ยวข้ามไปฝั่งนู้นพี่จะมีอะไรเบนซ์ด้วย เผื่อพี่จะอยากได้อะไรขาดเหลือ ไปไหมพี่ปะ ว้ายวิ่งเหรอเอ้ย โอเค <laughs> อ่ะถึงข้างหน้าแล้วครับเดี๋ยวผมจะให้เพื่อนๆดูบรรยากาศนะครับ เนี่ยมีทุกอย่างเลยพี่ครับวงคาบูอะไรมีหมดเลย
อืม คาบู LS
เนี่ยมีทุกอย่างเลยเนี่ยอันนี้ก็อะไรเบนซ์พี่
อืม
ช่องแอร์อะไรมีหมดเลย นะครับไอการปัดน้ำฝนมีของรถคลาสสิกไหมครับ
รถอะไรนะคะ
มิตซูบิชิแลมด้าครับ อ๋อมันใช้ด้วยกันไม่ได้ครับ อันนี้ก็เปอร์โยครับพี่ อะไรเปอร์โย
นี่ที่เขาหาอะไรกัน
ใช่ใช่แถวนี้แหละ
คือเอาไปใส่
ใช่ไหนๆกระจกอะไรก็มีหมดเลยรถวงรถเบนซ์รถโฟล์ อันนี้ก็พวกเรือนไม้อะไรก็มี นี่ก็มีเบนซ์มีบีเอ็ม
เนี่ยไฟท้าย
โฟล์
108ไฟท้ายตัวเดียวกับคันเขียวผม
ตัวไหนพี่อันไหน
เนี่ย
อ๋อ เท่าไหร่พี่15,000
ไฟท้าย108เท่าไหร่นะ
อันนี้เหรอคะ
ใช่
25,000
25,000
สองค่ะ
นะ
มีสองค่ะ
อ๋อ
ไม่ใช่ของใหม่นะ
ครับ
สองแต่หน้าตาอย่างนี้นะ
นึกว่าผมเอา18,000
<laughs> คู่หนึ่งเหรอพี่คู่หนึ่ง
ตู้หนึ่ง
คู่นึงไม่ใช่อันเดียว
อ๋อ
มีคู่ใช่ค่ะมีคู่ครับ
มีกระจกกระสุนไหมครับ กระจกทรงกระสุนนะครับ ใส่รถอะไรครับ
เป็นรถอเมริกัน
ผมจะไปใส่รถไอ้พวกเรโทรครับ
ได้
อันเท่าไหร่ครับ
คู่ละ 3,500คู่ละ
3,500 เป็นพลาสติกหรือเป็นเหล็กครับ
เป็นพลาสติก
อ๋อพลาสติกครับ ขอดูหน่อยได้ไหมครับ
ให้ดูแล้วก็ให้จับด้วยครับ
ได้ครับ
เดี๋ยว
เราว่าให้ดูใส่ก็อยากจับมากกว่า
ขอเช็ดมือก่อนนะ
ร้านที่เขามีอะไรครบเลยทุกอย่างเลยเพื่อนๆออดี้มินิเบนซ์บีเอ็มเปอร์โย พลาสติกทั้งหมดเลย อ๋อเป็นทรงนี้เหรอครับ
อันนี้ค่อยไปจัดความสมบูรณ์อีกทีนะมัน
พวกผมจะได้ขายยาวๆครับ เจอชิ้นนี้ด้วยเพื่อนๆเป็นยาง มังโคนนะครับ ใส่รถยนต์พลาสติกได้ ไม่แพงนะอันนี้90 บาทอันเล็กเนี่ย อันนี้120อ๋อ แล้วเวลาใส่เราก็ยึดเข้าไปเลยเหรอพี่มันก็มีน็อตเนี่ยเหรอ
มันจะมีรูน็อตแล้วมีน็อตแถมให้
อ๋อ อ๋อเนี่ยเพื่อนๆมีน็อตให้ด้วย
ถ้าแบบบางต้องไปเจาะรูยึดเอาเอง
อืมครับ
ถ้าคนเล่นใหม่ๆมาไม่รู้นี่เสร็จเลย
ใช่แบบหาของไม่รู้ไม่เช็คไงพี่นะ
ครับ โหลก็อินเทอร์เน็ตถูกกว่า
ก็ผมว่าก็ถูกกว่านะ
แต่บางเจ้าก็โดนฟันเหมือนกัน
ใช่ใช่ ก็ต้องเช็คดีๆพี่บางทีเขาก็หาของไม่ได้นะเขาก็ขายแพงอะไรเงี้ย
เขาก็หาตามอินเทอร์เน็ตมาจับขายหน้าร้านอะไรที
มีปุ่มหมุนปรับเปิดแอร์ไหมครับ ไม่มีเลยครับ อันนี้เป็นสวิตช์ไฟอย่างเดียวเหรอครับ อ๋อครับ เป็นแบบพวกต่อไฟเลี้ยวไฟอะไรหมดเลยพี่ กดสตาร์ทก็มี เนี่ยพวกเนี้ย
ปุ่มเทอร์โบ
ฮะ ไฟเพียบเลย
อยากได้แผงจิ้งหรีดที่มันแตกอะลืม
นี่หน้านี้น่าจะมี พี่ไม่ถามอ่ะ
ลืมเลยเนี่ยที่เรียนบ้าง
มีอะไรเบนซ์ไหมครับ แล้วไอ้จุกที่ปรับเปิดแอร์มีป่ะครับทุกอย่างอะครับพี่
แค่นี้เอง
คล้ายๆไงก็ได้พี่ มีแต่แบบเดิมพี่เกต
เดิมเดิมมันนะ
มีหัวแดงวะหรือว่ามีหัวขาวหรือมีแค่นี้
แค่หัวขาด
อ่ะคู่หนึ่งก็ได้พี่50ได้ปะ
ไม่ได้
ไม่ได้งั้น60ก็ได้ โอเคเมื่อถึงแล้วเดี๋ยวเราขับ รถคันนี้กลับบ้านกันนะครับ นี่พี่เก็บโชเฟอร์ให้
ลงไปลงมาเจอเจ้าของใหม่
<laughs>
ถูกใจเจ้าของใหม่
รถสวยจริงๆเลย เด่นสุดในปากซอยแล้วเนี่ยคันนี้ เคลียร์เรียบร้อยพี่ขอบคุณมากครับพี่
ได้ ครับผมสวัสดีไปได้
ถ่ายหน่อยถ่ายหน่อยมืดมืดตึ๊บเลยมองไม่เห็น
ฮะ ไปพรุ่งนี้ไปได้อะ
<laughs> ไปได้พี่
ไปถ่ายรูปอะไรเงี้ยครับ
ได้พี่เจอกันงั้นเดี๋ยวพรุ่งนี้เดี๋ยวไปเจอกันนะพี่นะโอเคครับขอบคุณครับเกต ถึงบ้านแล้วครับเพื่อนๆเกตมาส่ง ไปแล้ว เบนซ์สีชมพูคลาสสิกนะครับ โอเคครับเพื่อนๆโอ้โหถึงบ้านแล้วทำไมไฟบ้านผมแม่งมืดตึ๊บอย่างเงี้ยเนี่ย โอเคครับเพื่อนๆครับ ตอนนี้ของทั้งหมดที่อยู่ข้างหน้าผมนะครับก็คือเป็นของที่ผมไปซื้อที่วรจักรมานะครับเพื่อนๆตรงตลาดคลองถมนะครับก็จะมีอุปกรณ์หลากหลายแบบของแต่ละรุ่นแล้วกันเพราะว่าผมไปซื้อทีเดียวผมก็เลยเอามาให้เพื่อนดูแล้วกันแล้วก็เดี๋ยวผมจะมาบอกราคาให้เพื่อนๆฟังนะครับเท่าที่ผมจำได้นะชิ้นแรกเลยแล้วกันที่ผมไปซื้อมาวันนี้ก็คือเป็นบังโคลนท้ายนะครับของ Toyota นะครับทั้งหมดผมซื้อมา2ชุด 2ชุดเนี้ย มูลค่า120 บาทแล้วก็แถมน็อตให้ด้วย ไม่แพงแต่ที่เจ็บใจคือเดินไปร้านข้างๆขาย100 เดียว <laughs> อันนี้คือ1ชุดนะเพื่อนๆคู่หนึ่ง120 บาทอ่ะมาชิ้นต่อไปนะครับเป็น มือ จับเขาเรียกอะไรอ่ะ ที่หมุนเปิดปิดกระจกอ่ะเพื่อนๆเนี่ยอย่างเงี้ยอันนี้ผมซื้อมาใส่ของ Mitsubishi นะครับก็ที่จะเอาไปเก็บงานให้ลูกค้านะครับไอ้คันสีแดงของเซเลเต้นะครับเพื่อนๆตัวนี้ก็ตัวละ100 2ชิ้นนี้200 บาทอ่ะ ชิ้นต่อไปเป็น ที่เขี่ยบุหรี่เพื่อนๆตอนแรกผมจะหาซื้อที่เขี่ยบุหรี่เฉพาะข้างในมันเนี่ยเฉพาะตัวไหนเพราะว่าไอ้ตัวปอกเนี่ยของเรามีอยู่ในคอนโซลอยู่แล้วนะครับตัวนี้ก็ซื้อไปใส่ให้ ของไอ้เซเลเต้เหมือนเดิมนะครับ100 บาท ที่จุดบุหรี่ชิ้นนี้100 บาทไม่แพง ถูก อ่ะชิ้นต่อไปตัวนี้ขาดไม่ได้เลยเกือบลืมซื้อเหมือนกันหายากมากๆเป็นตัวเขาเรียกอะไรอ่ะที่สวิตช์เอาไว้เนี่ยครับเพื่อนๆเปิดปิดช่องแอร์ครับอันละ10 บาทแล้วกัน ชิ้นต่อไปตัวนี้เป็นตัวหมุนปิดเปิด อุณหภูมิแอร์นะครับ อันนี้ก็ตัวละ30 บาท2ตัวก็60 บาทนะครับหน้าตาแบบนี้นะครับเพื่อนๆที่วรจักรมีขายทุกอย่างจริงๆอันนี้ชิ้นต่อไป เป็นกาว 3M ก็เอาไว้ติดพวกโลโก้รถนะครับ70-75 ประมาณนี้นะครับร้านวัสดุก่อสร้างก็ไม่เกิน100อ่ะชิ้นต่อไปเป็น เขาเรียกอะไรอ่ะ หม้อพักน้ำแล้วกันนะหม้อพักน้ำอันนี้ผมซื้อมาใส่ของ Volvo นะครับพอดีของผมมันแตกชิ้นนี้ถ้าผมจำไม่ผิดนะ220แต่ว่าผมตอบแม่ค้าเหลือ200 บาทนะครับ ชิ้นนี้นะครับ200 บาทนี่ได้ครบเลย3อย่างมียางด้วยมีอะไรด้วยครบเลย นะครับอ่ะชิ้นต่อไปตัวนี้สำคัญมากช่องแอร์ตัวนี้มันเป็นงานแบบเขาเรียกงาน custom อะครับแบบว่าเราจะเอาไปใส่รถอะไรก็ได้นะที่ช่องแอร์หน้าตาแบบเป็นสี่เหลี่ยมแบบนี้นะครับแต่พอดีรถของ Mitsubishi Celeste ผมอะมันมีช่องแอร์ตัวนี้พอดีนะครับผมก็เลยไปซื้อของเดิมมันมานะครับมันสามารถใส่กันได้อันนี้ก็101มั้งถ้าจำไม่ผิดนะไม่แพง มันจะมีไซส์ใหญ่กับไซส์เล็กอันนี้ไซส์เล็กตัวนี้100ประมาณ100กว่าบาทแล้วกันเนาะจำไม่ได้ ไม่เกิน200อ่ะตัวนี้นะครับ แล้วก็ชิ้นต่อไปเป็นกระจกนะครับเพื่อนๆกระจกในเก๋งนะครับตัวนี้ 180นะชิ้นต่อไปชิ้นสุดท้าย เป็นเสาอากาศนะครับเสาอากาศเดิมๆเลยแล้วที่สำคัญมันสวยตรงนี้ครับเพื่อนๆตรงตัวแบบเขาเรียกอะไรตัวยึดหัวมันนะเป็นโครเมียมนะครับผมชอบสวยดี ตัวนี้ก็ไม่แพงเสาอากาศ120 บาทเองเนี่ยชิ้นนี้120 บาท ถูกมากๆอ่ะสุดท้ายวันนี้ก็มารีวิวให้เพื่อนๆชมนะครับอุปกรณ์ที่ผมไปซื้อที่ถนนวรจักรนะครับรวมๆเบ็ดเสร็จ ก็ ประมาณ 1,500 บาทแล้วกันเศษนิดๆหน่อยๆผมจำไม่ได้เบ็ดเสร็จหมดนี่เลยนะเพื่อนทั้งกองเลยเนี่ย 1,500 บาทนะครับนี่ ถ้าใคร ขาดเหลือชิ้นไหนหรือว่าหาชิ้นไหนไม่ได้ยังไงก็ทักเข้ามาถามทางแฟนเพจเราแล้วก็ทาง YouTube ได้นะครับผมก็จะช่วยหาให้เพื่อนๆนะครับโอเคครับหลังจากที่ผมรีวิวเป็นที่เรียบร้อยแล้วแบตมันใกล้หมดแล้วนะครับเพื่อนยังไงวันนี้ผมก็ขออนุญาตลาเพื่อนๆไปก่อนนะครับถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้พวกเราด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมสั่นกระดิ่งด้วยนะครับโอเคครับเพื่อนๆครับแล้วพบกันใหม่คลิปต่อไปนะครับสวัสดีครับลาไปก่อนนะครับวันนี้ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับสวัสดีครับโอ้ทุกคนทุกท่านบ๊ายบาย